สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมแบบว่าเดินป่าชิวๆสบายๆตอนกลางคืนนะ ชื่อเกม Passing Pineview Forest แบบว่าเดินป่า เดินผ่านป่าตอนกลางคืน ชิวๆ เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเก่าละ แล้วก็ไม่ได้ปรับกราฟิกอะไรละ ก็ให้กราฟิกปกติของมันนี่แหละ โอ้โหมืด โอเค มีไฟฉายอยู่ แม่ น่าจะทางนี้แหละ เป็นการแบบว่าเดินชมวิวทิวทัศน์ของป่าตอนตีสามอะไรประมาณเนี้ยนะ เกมสั้นๆ สั้นๆเล่นง่ายๆ อ่าวิ่งได้วิ่งได้ ไฟฉายที่สองลงพื้นอย่างเดียวอะ เดี๋ยวเกมมันปรับมันปรับความสว่างได้ไหมเออมันมันไม่มีให้ปรับความสว่างกว่านี้ อ้าว <laughs> พอกดแล้วเดี๋ยว นี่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  อ่ะสูงไปเลย สูงสูงสุดไปเลย โอเคจ้ะเห็นจะได้เห็นหน่อย ไม่ต่างอะไรกับตะกี้เลย โอ้ ไปเลย ไปดีกว่า วิ่งผ่านป่าชิวๆ ก็เห็นว่าไอ้ตรง ก่อนที่จะหน้าเมนูเกมก็มีว่าคำเตือน เกี่ยวกับว่าเกมนี้มันอาจจะ ส่งผลยังไงต่อคนที่เป็นยังไงโรคโรคอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะ ว่าเกมไอ้พวก เกมจัมสแกร์สมัยใหม่ก็มีป้ายเตือนเหมือนกัน เตือนคนเล่นที่มีโรคหัวใจอะไรอย่างงี้นะ ต่างๆโรคต่างๆโรคชักอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรที่จะเล่นเกมสยองขวัญนะ อาจจะแบบว่า ตุยคาจอก็ได้อะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้น อย่าหาทำนะ มันจะวิ่งไปถึงไหนเนี่ย วัน เมื่อวานเล่นจะแคสเกมแล้วก็รู้สึกว่าไม่เสียก็เลยแบบว่าไม่ได้แคส เฮ้ย มีเสียงเพลงประกอบแต่ว่าไม่มีอะไร อ่ะเจอบ้านเจอบ้าน เจอบ้านคนกลางป่าบ้านร้าง มีบ่อน้ำด้วย เอาเอาติดเลยเนี่ยติดอย่าติด อ่าได้อยู่ เป็นบ้านที่ ก็ คนที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่น่าจะย้ายไปที่อื่นกันหมดละ อ๋ออ๋อยังมีเตียงอยู่นี่ มีรอยคราบนู่นนี่นั่น เตียงสองชั้น มีตู้ มีชั้นสองก็มีอ่ะ โอ้โห อี อี ว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีก็น่าจะเป็นแบบว่าส้วมตันอะไรตามฉากของผีนะ พวกแบบ เกมผีโรงพยาบาลร้างอะไรอย่างงี้มันก็จะมีเนี่ยประมาณว่าส้วมตัน หรือไม่ก็มีแบบว่าสิ่งปฏิกูลที่น่าเกลียดน่าเกลียด ตรงนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นบ้านโอ้โหมีตั้งสามชั้นเลย ตรงนี้เป็นบ้านนกไม่มี ผ้าม่านยังหลอน เนี่ยของพวกนี้ยังใหม่เลยนะเนี่ย ว่าผู้คนที่นี่หายไปไหนกันหมด ห้องเก็บของใต้บันได อ้าวก็ยังมีสิ่งของอยู่นี่ ทำไมมันชอบติดตรงบันไดนะ นี่เป็นห้อง บ้านนี้มีเด็กด้วย แต่ว่าไอ้เราเห็นว่าอีกชั้นหนึ่งนะ มันน่าจะไม่มีทางขึ้น ก็ลงบันได <gasps> เหมือนติดอะไรตรงบันไดเลยอะตลอดเลยอะ เอ๊ะไปทางไหน อ๋อ ต้องทางนี้สิ เพราะว่าเรามาจากตรงโน้น เดี๋ยวจะหลงนะ เพราะว่ามันมืดมาก งานทางนี้แหละ เข้าป่ามืดๆตอนกลางคืน ไม่มีไม่น่าจะมีแบบว่าพวกดักปล้นอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีแน่นอน มันต้องเป็นอย่างอื่น บางสิ่งบางอย่าง มันมันมีสองทางว่า เดี๋ยว แล้วมันมีสองทางเราไปทางไหนดี ทางขวาก็ได้ ขวาร้ายซ้ายดีเราเลือกขวา ไม่ใช่ว่ามันถึงจะถึงจะเลือกทางไหนมันก็มามาจบกันเป็นทางเดิมอย่างนี้นะ โอ้แน่นอนละ งั้นแค่อ้อม มันอ้อมมานี่เราเลือกทางซ้ายก็ดีเมื่อกี้ไม่ต้องอ้อม เราเจอมันจะเป็นโบสถ์ เขาบอกว่าแถวนี้มีบางสิ่งบางอย่าง ลึกลับซับซ้อน มันต้องอยู่แถวนี้แหละ โอ้ยมืดมืดมืด เสียงเพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว เฮ้ย เฮียเฮ้ยผีปิดตากี่บอก ผีปิดตาปิดหูปิดปากปิดจมูก โอ้ไม่นะ game over ซะแล้ว จบไปแล้วสำหรับเกมเดินป่าชิวๆ เป็นเกมที่สั้นๆ สั้นจริงๆ แล้วก็ ไม่เห็นอะไรอ่ะ โดนผีปิดตา โดนผีปิดตานี้ถ้าจะไม่ได้เห็นผี โอเคก็มันเป็นถ้าถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนนู่นนะ เพราะว่าเกมมันก็หลายสิบปีละ สมัยก่อนนั้นก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่ได้รีวิวค่อนข้างที่จะดี <laughs> ในแง่ของแบบว่า jump scare อะไรอย่างงี้นะ ถือว่าได้บรรยากาศแต่ว่า jump scare แบบเก่าๆอ่ะ สมัยก่อนเงี้ยก็ jump scare มันก็จะแบบนิยมอะไรอย่างงี้นะ จบแล้วสำหรับเกมเดินผ่านป่าเพวิวชิวๆ